สวัสดีท่านผู้ชมดูท่านกันด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่อง NATZGZ หรือว่า NATZGZ ก็ได้ครับผมนะ แล้วแต่จะเรียกเลย ก็วันนี้ผมจะมาสอนเสกสัตว์ใน Minecraft หรือว่า monster ใน Minecraft ครับผมนะ ก็สามารถเสกได้หลายอย่างเลยนะ ที่ผมจะมาสอนเนี่ย เป็นคำสั่งเดียวเลยครับผมนะ โอเคผมขั้นตอนแรกนะ เราก็ไปเปิดคำสั่งครับผมเปิดให้สามารถพิมพ์คำสั่งได้ครับผมนะ ก็หลายคนอาจจะรู้แล้วนะว่าเปิดยังไงก็คือ เปิดเป็นโหมดสร้างสรรค์ครับผมนะ แค่นี้ง่ายๆเลยครับผม โอเคก็คำสั่งนี้เลยครับผมนะ เป็นคำสั่ง summon ครับผมนะ ก็พิมพ์ตามผมได้เลยครับผมทับแล้วก็ summon ครับผมนะ เป็นคำสั่งนี้เลยครับผม แล้วก็เว้นวรรคไป แล้วตามด้วยชื่อสัตว์ที่อยากจะเสกครับผมนะ อย่างเช่นผมอยากจะเสกไก่อย่างเงี้ย ก็พิมพ์ไปครับผม chicken นะ นี่ครับผมพิมพ์ chicken ไป แล้วก็กดยืนยันครับผม ก็นี่ครับผมไก่ลอยลงมาจากตัวเลยครับผมก็สามารถเสกครับผมเสกงี้เลยนะ ง่ายๆครับผม แต่ว่าสามารถเสกได้แค่ตัวเดียวครับผมนะ เพราะว่ามันเสกเยอะไม่ได้ก็ไม่รู้เป็นอะไร ผมก็เสกหลายตัวไม่เป็นเหมือนกันนะ โอเคผมขั้นตอน ก็อยากจะเสกอะไรก็เสกได้ครับผมอ่ะผมจะเสกหมูเงี้ย P I G ใช่ป่ะ Pig เนี่ยผมสามารถเสก Pig Ranger Pig Zombie Pigman ก็ได้ครับผมสามารถ Pig สามารถเสกได้เยอะแยะเลยครับผมนี่ครับผมเสกหมูมาแล้วนะ สามารถใช้กับ command block ได้ด้วยครับผมนะไอ้คำสั่งนี้สามารถพิมพ์ใน command block ได้ด้วย แล้วก็คำสั่งนี้สามารถพิมพ์พิกัดได้ด้วยครับผมนะเนี่ยผมตามหลังชื่อ monster ที่เราอยากจะเสกก็สามารถเลือกพิกัดที่จะเสกตรงนั้นได้ครับผมนะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยไอ้พิกัดเนี่ยไป combo กับ command block จะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผมนะ เพราะว่ามันจะเหมือนกำหนดไว้ว่าจะเสกตรงไหนครับผม แบตเหลือ10ไม่มีปัญหาผมได้งัวตัวเล็กมาไปเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนเสกอันนี้ด้วยว่า creeper สายฟ้าครับผมนะก็หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าผมก็ผมจะมาสอนเลยแล้วกันนะ ก็ขั้นตอนแรกครับผมนะ ก็ผมจะคือ monster เนี่ยสามารถเสกทั้งไข่หรือว่าเสกคำสั่งก็ได้ครับผมนะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนคำสั่งนะ ก็มีคนขอมาครับผมนะ ให้ทำผมก็จัดให้ครับผม ใครขอมาอยากให้สอนอะไรก็ได้ครับผม
Nope.
Creeper ครับผม พิมพ์ creeper ไปก่อนนะ คือ creeper เนี่ยเราจะเสกแบบตรงๆมันเป็นไปไม่ได้ครับผมนะเสกแบบใช้คำสั่งเลยคือเราต้องแบบ ใช้ขั้นตอนมันครับผมมันจะมีขั้นตอนในการทำ creeper ครับผมก็ขั้นตอนแรกครับผมก็ให้ทำการเสก monster มาอย่างนี้ครับผมแล้วก็ทำการขังมันครับผมให้มันเดินไปไหนไม่ได้เพราะว่า แน่นอนครับผมมันจะไม่อยู่นิ่งแน่นอน creeper เนี่ย เอ้ยอย่าไปนะ แล้วเราก็ให้เราไปยืนอยู่ใกล้ๆมันครับผมหรือพิกัดที่ใกล้ๆมัน แล้วขั้นตอนไปเราก็เสก สายฟ้ามาลงที่มันครับผมนะก็ creeper สายฟ้าผมแน่นอนว่ามันต้องทำปฏิกิริยากับสายฟ้านะมันถึงจะได้มา เขียนผมพิมพ์ summon ไปซึ่งสายฟ้าเนี่ยจะเป็น ชื่อมันจะเป็นอย่างนี้ผมมันจะเป็น light bolt ครับผมนะก็ lightning bolt ครับผม ซึ่งผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ไม่ได้มีปัญหาผมนะก็พิมพ์ตามนี้เลยนะ ก็พิมพ์นี้ผมซัมทับ summon lightning bolt ผมแล้วก็กดยืนยันไป ป้าครับผมนี่ครับผมได้ creeper สายฟ้ามาแล้วนะ ก็อาจจะมี damage กับไอ้เจ้าตัว creeper เรานิดหน่อยครับผม นี่ครับผมเราได้ creeper สายฟ้ามาแล้ว ก็บอกเลยว่า เดี๋ยว <laughs> ไฟแม่งลนตาย ก็ใครมีน้ำ ใครแบบ แนะนำว่าให้ถือน้ำแล้วกันนะถ้าใครเจอเหตุการณ์อย่างนี้ ก็จะได้แบบดับ ไฟให้ creeper จะไม่ได้ไม่ต้องตายแล้วก็มีวิธีที่2ด้วยครับผมมีการ เสก creeper monster ครับผมซึ่งวิธีการที่2เนี่ยเป็นวิธีการที่บอกเลยว่า โคตรมันครับผม วิธีการนี้คือทั้งเร็วทั้ง มัน แต่ว่ามันต้องทำตามนี้ครับผมนะ ก็ขั้นตอนแรกวิธีการนี้ก็แนะนำว่าให้ท่านผู้ชม เอาไข่มาดีกว่านะเพราะว่ามันจะได้รวดเร็วนะ ก็ไปเอาไข่มาผมไข่ creeper นะ แล้วตามด้วย นี่ครับผม ไอ้เทนเดนครับผมนะก็เป็น ไอ้ตีศูนย์ครับผม เอาตีศูนย์มาแล้วก็หา สมุด enchant ครับผมเป็น ไอ้อยู่ด้านล่างเกือบท้ายผมนะประมาณตรงนี้ผมก็เป็น เชนลิงครับผมนะเป็นเชนลิงตรงนี้เลยนะก็จะเป็นชื่อนี้ผมแล้วก็เอามา อยู่ในตัวเราผมแล้วก็ตามด้วยทั่งครับผม ทั่งอยู่ไหนเอ่ยแป๊บนึงนะโอเคผมเอาทั่งมาเพื่อทำการผสมกันนะ นี่ครับผมเราก็จะได้ ตีศูนย์ที่สามารถเสกสายฟ้าได้ครับผม แต่ว่า ทำไมบางคนคือแบบอาจจะยังไม่รู้ว่าทำไมเอ้ยไอตรงนี้จะบอกว่าทำไมเสกสายฟ้าได้ แล้วทำไมผมเสกไม่ได้ก็คือ ไออันเนี้ยคือมันมีเงื่อนไขอยู่ครับผม เงื่อนไขก็คือ สามารถเสกสายฟ้าได้ตอนที่ฝนตกเท่านั้นครับผม เราก็ต้องทำการเสกฝนครับผมมาครับผมก็ พิมพ์ไปครับผม ทับ water ครับผม นี่ผมตามผมเลยนะทับ water แล้วก็ พิมพ์ไปครับผมทับ water แล้วก็เอาเป็นสามารถเลือกระดับได้ด้วยผมนะ สามารถเลือกระดับได้ถึง3ระดับเลยนะ ก็ผมจะเอาเป็นระดับกลางแล้วกัน ก็ระดับจะตามไอ้ ลำเลียงไปเลยนะโอเคผมเสกแล้วนะฝนก็จะตกครับผม ก็ไออันที่3คือจะมีฝนแบบตกแรงแล้วก็มีสายฟ้าด้วยนะ แล้วก็วิธีการ เสกพวกฝนฟ้าอากาศเร็วๆก็บนมือถือก็นี่เลยครับผม กดไอ้ตรงนี้ครับผมแล้วก็ water แล้วกดไปเนี่ย กดระดับได้ครับผม โอเคก็นี่ครับผมทำการอย่างนี้เลยนะ อ้าวเดี๋ยว อ้าว อ๋อท่านผู้ชมก็ไอคือ มันมีเงื่อนไขอีกครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือเราต้องปาหอกใส่ monster เท่านั้นครับผมนะ คือมัน จะเกิดสายฟ้าผม ก็นี่เลยผมปาใส่ไป เฮ้ยไม่โดน นี่ครับผม อย่างนี้เลยนะ เนี่ยครับผมเราต้องปาใส่ monster เท่านั้นนะ คืออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นแค่ เอ้ย ซอมบี้หมูมาวะ นี่ไง เฮ้ยมันกันไฟไม่ใช่เหรอโอเค ก็หรืออาจจะเป็นเพราะในมือถือก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือในคอมมันอาจจะ ปาตรงไหนก็ติดสายฟ้าก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือเห็นไหม คือเราต้องปาใส่ monster เท่านั้นผมสายฟ้าถึงจะเกิดนะ <laughs> บอกเลยว่ามันมากๆครับผมปาเนี่ย เสกเยอะๆผมกลางวง อันนี้คือเป็น AOE ด้วยสายฟ้าเนี่ย ป้าบครับผมเห็นว่าติดเยอะเลยอะถ้าแบบรวมหมู่ๆเนี่ย ซึ่ง creeper สายฟ้านี่เป็น creeper ในตำนานครับผม ซึ่งระเบิดโคตรแรงเลย เดี๋ยวผมขออันนี้นะ เปรียบเทียบแล้วกัน ก็จะเอา creeper สายฟ้านี้ให้ดู ป้าบเห็นไหมอันนี้คือวงของไอ้ creeper สายฟ้าครับผม แล้วก็มาดูวงของ creeper ธรรมดา นี่ครับผมแค่นี้ <laughs> คือต่างกันมากครับผม เฮ้ยมีหัว drop ด้วยวะโอเคครับผม เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็อยากให้สอนอะไรอีกก็สามารถขอกันมาได้ครับผม ผมก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดครับผมนะ โอเค ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจนะ คือก็เป็นคำสั่งที่ง่ายๆผมสามารถเสกได้จริงครับผม basic basic นะ โอเค งั้นผมขอตัวไปเล่นต่อแล้วกันคือมันมากครับผมปาแบบใส่ monster ติดไฟติดไออะไรวะ ติดสายฟ้า บอกเลยว่าแบบมันมากๆครับผม โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะ ก็โอเคผม บ๊ายบายครับผม